โอไฮโอโกไซมัส ฮาจิเมะมาชิเตโทริเดส โดโซโยโรชิคุ สวัสดีครับ เจอ Socialcam เวอร์ชันนี้นะฮะ นี่เลยนะฮะ ตอนนี้มีคนทักว่าตัดผมใหม่นะฮะ เหมือนญี่ปุ่นขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตอนเซ็ตผมด้วย นะครับ ก็ปีใหม่แล้วเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญนะฮะ แน่นอนว่าเราจะเจอกันเหมือนเช่นเคยผ่านทาง Socialcam Facebook หรือว่าจะเป็น Instagram นั่นเองนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ไปจัดรายการมานะฮะ กับท่องเที่ยวทั่วไทยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันให้ดีทุกๆวันเสาร์นะฮะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกานั่นเอง จะเจอกันได้นะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ เจอโทริได้เลย และที่สำคัญในวันอาทิตย์ครับ เก้าโมงจนถึง สิบโมงนะฮะ กับ Road to Sport นะครับ ก็คิวนี้ สอง สัปดาห์ต่อจากนี้ไปจะเป็นของคุณต่อก่อนนะครับ เจอเจอโทริได้ใหม่ก็อีก สอง สัปดาห์ถัดจากนี้ไปนะครับ ก็มาเจอกันได้ทาง เก้าสิบหก Sport Radio นั่นเองยังอยู่เหมือนเช่นเคยนะครับ เปิดมาฟังกันได้นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวกันเอาไว้ด้วยกันแล้วกัน สวัสดีนะครับ